สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมพาทุกคนมาที่โครงการ The Arbor ดอนเมืองแจ้งวัฒนะของ Asset Wise ครับ โครงการนี้เวลาเราเห็นรูปร่างหน้าตาของบ้านเขา มันจะดูโมเดิร์นจ๋ามากเลย แต่ที่นี่เขาจะมีวิธีการออกแบบที่นำธรรมชาติแทรกเข้าไปยังตัวบ้าน และมีสวนเล็กๆ ภายในบ้านด้วย ซึ่งเป็นรูปแบบวิธีการออกแบบแนวทางการทำบ้านที่น่าสนใจที่ผมอยากจะพาทุกคนไปดูด้วยกันครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูตัวโครงการเรามาดูเรื่องของทำเลกันก่อนครับ ตัวทำเลโครงการจะตั้งอยู่ติดกับถนนเลียบคลองประปาเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะใกล้กับจุดตัดกันระหว่างถนนเลียบคลองประปากับถนนสงประภาครับทำเลในย่านนี้เขาจะมีชื่อเรียกหลากหลายครับ หลายๆ โครงการเขาจะตั้งชื่อต่อท้ายว่าสงประภาบ้าง สงประภาดอนเมืองบ้าง ดอนเมืองแจ้งวัฒนะบ้าง หรือแม้แต่ประชาชื่นก็มี ซึ่งขอให้เข้าใจตรงกันว่ามันเป็นย่านเดียวกันครับ จากจุดหน้าโครงการตรงนี้ ถ้าเราวิ่งไปสงประภาแล้วเลี้ยวซ้าย แล้วก็วิ่งตรงไปบนถนนเส้นสงประภาประมาณ 10 นาที จะไปเจอสนามบินดอนเมืองครับ ส่วนถ้าเราวิ่งเลียบคลองประปาไปเรื่อยๆ อีกไม่ถึง 10 นาที ก็จะไปเจอแจ้งวัฒนะครับ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในทำเลที่เดินทางสะดวกของคนย่านนี้ เพราะว่านอกจากถนนหลักเลียบคลองประปาที่เราใช้ เรายังสามารถที่จะไปใช้ทางด่วนตรงศรีสมานได้ด้วยครับ ในปัจจุบันพื้นที่ย่านนี้จะมีบ้านเดี่ยว มีทาวน์โฮมมาพัฒนาหลายโครงการครับ ซึ่งบ้านเดี่ยวในย่านนี้เกือบจะทั้งหมดเนี่ยจะเป็นบ้านระดับราคาเกิน 10 ล้านทั้งสิ้นครับ บ้านของที่นี่เวลาเราดูรูปร่างหน้าตาภายนอกเนี่ยเขาจะดูคล้ายกันไปหมดเลยนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนี่บ้านมันจะแตกต่างกัน โดยเขาทำออกมา 4 แบบครับ แบบเริ่มต้นจะเรียกว่าบ้านแอชครับ บ้านแอชเนี่ยจะเริ่มต้นที่ขนาด 50.3 ตารางวาครับ โดยเขาจะจัดออกมาเป็นบ้าน 2 ชั้น ขนาด 217 ตารางเมตรครับ ฟังก์ชันจะแบ่งออกมาได้เป็น 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น 12 ล้านบาทครับ แบบที่ 2 จะเรียกว่าเอเธอร์ครับ ซึ่งแบบนี้ที่ดินจะขยับไซส์ขึ้นมาเป็น 52.3 ตารางวา ส่วนตัวบ้านจะขยายขนาดเป็น 246 ตารางเมตรครับ จัดบ้านออกมาเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ และจอดรถได้ 3 คัน โดยราคาเริ่มต้นจะขยับขึ้นมาเป็น 13 ล้านบาทครับ ซึ่งทั้ง 2 แบบเนี่ยฟังก์ชันจะคล้ายกันมาก แตกต่างกันที่ขนาดพื้นที่ใช้สอยครับ ส่วนบ้าน type ที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่จะชื่อ Breeze ครับ ซึ่งบ้าน Breeze เนี่ยจะเป็นบ้านที่อยู่บนเนื้อที่ดินเริ่มต้นที่ 71.6 ตารางวานะครับ พื้นที่ใช้สอยของเขาอยู่ที่ 327 ตารางเมตร จัดออกมาได้เป็น 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ จอดรถได้ 3 คัน และก็มีห้อง maid 1 ห้องครับ ราคาเริ่มต้นของบ้าน type ใหญ่สุดอยู่ที่ 20 ล้านบาทนะครับ ส่วนแบบที่ผมจะพาทุกคนมาดูด้วยกันในวันนี้จะชื่อ Blossom ครับ จะเป็น type ที่ 3 ตัวรองใหญ่นะครับ ซึ่ง type นี้จะมีที่ดินเริ่มต้นอยู่ประมาณ 60.7 ตารางวาครับทำออกมาเป็นบ้าน 2 ชั้นขนาด 290 ตารางเมตร เขาจัดฟังก์ชันออกมาเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้อง maid และจอดรถได้ 3 คันครับ ราคาเริ่มต้นของบ้าน type นี้อยู่ที่ 15 ล้านบาทนะครับ อย่างที่ผมบอกทุกคนไปนะครับว่าบ้านของที่นี่เขาจะดูโมเดิร์นมาก แต่ความโมเดิร์นของที่นี่จะมีของที่น่าสนใจอยู่ 2 อย่างครับ อย่างที่ 1 ก็คือการเปิดพื้นที่ให้มีพื้นที่สีเขียว หรือให้มีสวนแทรกเข้าไปอยู่ในตัวบ้านได้ และการสร้างพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ private ภายในบ้าน โดยที่ใช้ลูกเล่นการเปิดและปิดผนังแบบนี้ครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า facade ด้านหน้าบ้านจะแตกต่างไปจากบ้านเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน ที่มักจะมีระเบียง มักจะมีผนังกระจกเยอะๆ แต่ที่นี่ด้านหน้าบ้านส่วนใหญ่จะเป็นผนังปิดผนังทึบครับ และเปิดช่องแสงเป็นส่วนภายในที่เขาคว้านพื้นที่ไว้ เพื่อสร้าง Privacy ให้กับคนที่อยู่อาศัยด้านใน สามารถเปิดหน้าต่างเปิดม่านอยู่ในบ้านได้ โดยไม่ต้องกังวลว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาหน้าบ้าน แล้วจะมองเห็นการใช้งานของคนที่อยู่ภายในบ้านครับ ส่วนตัวบ้านจะเป็นบ้านหน้ากว้างนะครับ ซึ่งจะมีพื้นที่ด้านหน้าบ้านที่เขาทำออกมาเป็นสวนได้ บ้านตัวอย่างเขาไม่ได้ทำเป็นรั้วให้เราดู ดังนั้นเนี่ยก็จะเปิดพื้นที่ให้เราเห็นเลยว่า พื้นที่หน้าบ้านสวนที่เป็นสวนจะอยู่ตรงไหนยังไงบ้างครับ ส่วนที่เราเห็นตรงนี้จะไม่ใช่สวนนะครับ แต่จะเป็นพื้นที่จอดรถครับ ซึ่งบ้านหลังนี้จะจอดรถได้ 3 คัน 1 2 3 แบบนี้ครับ พื้นที่ส่วนที่อยู่ภายใต้ชายคาบ้าน อันนั้นอยู่บนเสาเข็มที่เป็นเสาโครงสร้างเดียวกับตัวบ้านอยู่แล้ว ส่วนที่เราเห็นตรงส่วนนี้ที่เขาปูหญ้าไว้ จะเป็นพื้นที่ส่วนต่อออกมา ที่เป็นพื้นคอนกรีตแยกโครงสร้างกับตัวบ้านครับ ตรงส่วนจอดรถเนี่ยจะมีตู้เก็บของด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเขาจะบิ้วแทรกเข้าไปในผนังแบบนี้เลยครับ จะเป็นพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ เพราะมันเป็นช่องเก็บของที่อยู่ใต้บันไดครับ โครงการเขาจะทำงานระบบไว้ให้เราติดตั้งพวก EV Charger อะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนประตูทางเข้าหลักจะอยู่ทางด้านนี้ครับ ซึ่งตัวประตูทางเข้าจะเป็นประตูไม้แบบนี้นะครับ และเขาจะติดตัว digital door lock มาให้เราด้วย ซึ่ง digital door lock ของที่เนี่ยจะเป็นระบบที่ยืดหยุ่นสำหรับตัวลูกบ้านสำหรับการใช้งานนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้ finger scan ก็ได้ หรือจะใช้การกดรหัสก็ได้ หรือจะใช้คีย์การ์ดก็ได้ หรือจะไขด้วยกุญแจก็ได้ครับ และมันยังสามารถที่จะใช้ผ่านแอปได้ด้วยครับ คือเราสามารถที่จะ gen ตัวรหัสชั่วคราวอัตโนมัติได้ด้วยแบบ one time นะครับ ก็คือเวลามีแขกมาบ้านหรือมีเพื่อนมาบ้าน เราสามารถที่จะส่งรหัสนี้ให้กับแขกหรือเพื่อนเรากดเพื่อเปิดเข้าไปในบ้านได้ หลังจากนั้นก็จะใช้ไม่ได้อีกครับ ซึ่งมันก็จะสะดวกสำหรับคนที่ชอบมีแขกไปใครมาเวลาเราไม่อยู่บ้านครับ พอเราเดินเข้ามาในบ้าน เราจะเจอพื้นที่ที่เป็น foyer เล็ก ๆ แบบนี้ครับเขาเปิดช่องแสงด้านนี้ให้เรามองเห็นพื้นที่ด้านนอกส่วนจอดรถได้ และก็ดึงแสงธรรมชาติเข้ามายังพื้นที่ตรงนี้ได้ด้วย ตรงจุดนี้เราสามารถที่จะทำเป็นพื้นที่นั่งถอดรองเท้าใส่รองเท้าที่ตรงนี้ได้ครับ ตัวพื้นที่ตรงนี้เขาออกแบบมาละเอียดครับ เพราะว่าเขามีการลดระดับลงมา step หนึ่ง เวลาเราเดินเข้ามาในบ้านจริงๆ เราจะมาใส่มาถอดรองเท้าตรงนี้ก็ยังได้ฝุ่นมันจะได้ไม่กระจายเข้าไปยังตัวบ้าน แล้วเวลาเช็ดล้างทำความสะอาดตรงนี้ก็จะได้ไม่เลอะเทอะออกไปยังบริเวณส่วนใหญ่ของบ้านครับ บ้านของที่นี่จะเป็นบ้านที่เปิดพื้นที่เชื่อมกันหมดครับ ซึ่งเวลาเราเดินเข้ามาเราจะเห็นพื้นที่ใช้งานชั้นล่างเกือบจะทั้งหมดโดยที่ไม่ได้มีอะไรกั้นครับ ซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่วิธีการใช้งานหรือวิธีการออกแบบบ้านของแต่ละคนนะครับ เพราะจริงๆสเปซลักษณะแบบนี้เราจะจัดให้มันเป็นสัดส่วนหรือกั้นพื้นที่เพิ่มเติมด้วยผนังเพิ่ม หรือด้วย partition เพิ่ม มันก็สามารถที่จะแยกพื้นที่แยกโซนการใช้งานได้อยู่แล้ว แต่การเปิดพื้นที่เชื่อมโยงกันโล่งๆแบบนี้ มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่มันทำให้พื้นที่ข้างล่าง มันดูมี space การใช้งานที่โปร่งโล่งขึ้นครับ ส่วนพื้นที่ใช้งานหลักด้านล่าง น่าจะเป็นพื้นที่ที่สมาชิกในบ้านมาใช้งานร่วมกันครับ ดังนั้นตรงนี้เขาก็เลยทำเป็นพื้นที่นั่งเล่นดูทีวี หรือรับรองแขกเวลามีแขกไปใครมาได้ มันจะอยู่ติดกับส่วนของประตูที่เชื่อมออกไปยังพื้นที่ด้านนอก บ้านหลังนี้ที่เป็นบ้านตัวอย่างจะมีเนื้อที่ดินอยู่ประมาณ 67.5 ตารางวาครับ ซึ่งขนาดของที่ดินในแต่ละแปลงมันไม่เท่ากัน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเลือกซื้อบ้านแล้วเราต้องการให้มันมีพื้นที่สวนด้านข้างเยอะๆ เราก็เลือกแปลงที่มันใหญ่หน่อย ด้านข้างบ้านทางฝั่งนี้เราจะได้สามารถวางพวกศาลานั่งเล่น วางบ่อปลาหรือจัดสวนปลูกต้นไม้ใหญ่ได้ตามใจครับ แต่ถ้าเราขี้เกียจดูแลสวนก็ไม่จำเป็นต้องเลือกที่ดินแปลงใหญ่ก็ได้ครับ พื้นที่ด้านหลังโซฟาเขาวางเปียโนไว้ให้เราดูครับ เพื่อให้เราเห็นว่ามันมีสเปซที่เราสามารถที่จะวางเปียโนตรงนี้ได้ จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกในบ้านเราเขาชอบทำกิจกรรมอะไรมากกว่าครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นบ้านที่ชอบอ่านหนังสือ ด้านนี้เราอาจจะบิ้วเป็นชั้นหนังสือเต็มผนัง แล้วก็ทำเป็นพื้นที่นั่งอ่านหนังสืออะไรต่างๆ ไปก็ได้ครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามกันเขาวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 6 ที่นั่งครับ ซึ่งมันพอเหมาะพอดีกับบ้านหลังนี้แล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบอยากจะวางเป็นโต๊ะกลม หรืออยากจะวางเป็นโต๊ะที่ใหญ่กว่านี้ จริง ๆ มันก็พอที่จะจัดวางได้นะครับ ส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจสำหรับบ้านหลังนี้คือพื้นที่ด้านหลังครับ พื้นที่ด้านหลังบ้านเนี่ยเขาคว้านพื้นที่ออกมาให้มันเว้าเข้ามาในส่วนของพื้นที่ในบ้านนิดนึง เพื่อเปิด space ให้มันกลายเป็นพื้นที่นั่งเล่นด้านหลังบ้าน ที่สามารถที่จะใช้งานได้จริงแบบนี้ครับ ตัวบ้านจริงๆอ่ะเขาไม่ได้มีหลังคากั้นตรงส่วนนี้ให้ ดังนั้นเนี่ยเวลาตอนกลางวันมันอาจจะใช้งานยากนิดนึงครับ แต่ผมเชื่อว่าเวลาเราซื้อบ้านหลังนี้ไปจริงๆแล้วอยากจะใช้พื้นที่ด้านหลังเป็นพื้นที่นั่งเล่นจริงจังแล้วต่อหลังคาเพิ่มขึ้นนิดหน่อย ตรงนี้มันจะสามารถที่จะใช้งานได้จริงจังมากกว่าที่เห็นอีกครับ ตัวครัวจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ซึ่งตรงข้ามของพื้นที่ครัวเขาจะมีห้อง powder room ก็คือห้องน้ำสำหรับรับแขกนั่นแหละครับ ตัวห้อง powder room เหมือนจะเป็นห้องน้ำที่ไม่มีส่วนอาบน้ำครับ ส่วนห้องครัวเนี่ยเขาจะกั้นด้วยประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้ ภายในห้องครัวจะมีพื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากครับ เปิดประตูเข้ามาเราจะเจอตู้เย็นขนาดใหญ่ครับ และพื้นที่ครัวจะเป็นเคาน์เตอร์แยกซ้ายขวาแบบนี้ ตรงส่วนทางด้านนี้เขาจะวางเป็นเตาและเครื่องดูดควันไว้ให้ครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะสำหรับการเตรียมอาหารล้างนู่นล้างนี่อะไรต่างๆ มันจะอยู่ติดกับส่วนของหน้าต่างที่สามารถที่จะเปิดระบายอากาศและรับแสงธรรมชาติได้ครับ ภายในครัวเนี่ยเขาจะมีประตูเปิดออกไปด้านนอกได้2ฝั่งนะครับ ฝั่งทางด้านนู้นเนี่ยจะเปิดออกไปยังส่วนของพื้นที่นั่งเล่นด้านหลังบ้าน เวลาเราทำอาหารเตรียมอาหาร snack เล็กๆน้อยๆแล้วอยากจะยกเสิร์ฟเวลาเราใช้งานด้านหลัง ก็สามารถที่จะเปิดประตูออกไปยกเสิร์ฟได้ โดยที่ไม่ต้องเดินอ้อมเข้าไปภายในบ้านครับ ส่วนประตูชุดนี้จะเป็นประตูชุดที่เปิดออกไปยังส่วนของพื้นที่ใช้งานด้านนอกบ้าน ซึ่งเป็นลานซักล้างอเนกประสงค์ครับ ปกติบ้านทั่วไปจะอยู่หลังบ้าน แต่บ้านหลังนี้จะอยู่ด้านข้างบ้านแทนครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของ maid เขาด้วย เพราะว่าตรงนี้เราสามารถที่จะทำเป็นเคาน์เตอร์ เพื่อทำเป็นครัวเสริม หรือทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ ส่วนห้อง maid และห้องน้ำ maid เขาจะอยู่ตรงนี้ครับ ทุกคนครับตามแบบแปลนมาตรฐานบ้านหลังนี้เขามีห้องนอนชั้นล่างด้วยนะครับ แต่ในบ้านตัวอย่างห้องนอนชั้นล่างนะเขาจะจัดออกมาเป็นห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่งที่ทำออกมาเป็นพื้นที่ให้เราสามารถที่จะนั่งทำงานอ่านหนังสือค้นคว้าทำอะไรต่างๆ ที่เราพอใจได้ เป็นห้องสงบสงบใช้ประชุมงานทำงานออนไลน์ได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้เป็นห้องนอนมันทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าตัวห้องนี้เขามีห้องน้ำในตัวครับ ซึ่งตัวห้องน้ำเขาก็ค่อนข้างมาตรฐานนะครับ มีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ส่วน shower box ให้เรียบร้อยครับ ทุกคนครับการออกแบบบ้านหลังนี้เขาจะคำนึงเรื่องของความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยเยอะครับ อย่างพื้นที่ของบันไดเขาจะแอบไว้ตรงส่วนของข้างบ้าน แล้วก็เปิดช่องแสงให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามายังส่วนของบันได แต่ส่วนใหญ่บ้านทั่วไปพอเปิดช่องแสงตรงส่วนของบันไดแล้วเนี่ย เราต้องปิดม่าน เพราะว่าคนที่อยู่บ้านติดกันน่ะเขามักจะมองผ่านช่องแสงเข้ามาเห็นพื้นที่ภายในทั้งชั้น1และชั้น2ของบ้านเราด้วย ซึ่งมันทำให้เกิดความไม่สะดวกใจในการใช้งาน ส่วนใหญ่ก็เลยปิดม่านกันครับ แต่บ้านหลังนี้ตัวช่องแสงลักษณะแบบนี้เขาจะออกแบบให้อยู่ด้านข้างบ้าน ซึ่งตรงกับส่วนของผนังทึบของบ้านที่อยู่ติดกันครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะเปิดม่านตรงนี้ไว้ได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าบ้านข้างๆเขาจะมองเห็นไหม ในขณะเดียวกันตัวช่องนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นช่องแสงเปิดเข้าไปยังส่วนของพื้นที่ห้องนอนในแต่ละห้องด้วยครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเพิ่มธรรมชาติและพื้นที่สีเขียวโดยการจัดสวนกรวดแบบที่เขาทำไว้ให้ดูก็ได้ครับ พื้นที่ชั้น2เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ private zone นะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่ห้องนอนของสมาชิกแต่ละคนของบ้านหลังนี้ครับ ห้องนอนของบ้านหลังนี้ก็ออกแบบมาให้มี privacy ต่อกันสูงสุดเท่าที่เขาจะสามารถทำได้ ห้องนอนทั้ง 3 ห้องของบ้านหลังนี้ผนังจะไม่ติดกันเลยครับ โดยเขาจะคว้าน space ตรงกลางตรงนี้ ออกมาเป็นพื้นที่ Common Area ให้สมาชิกของแต่ละห้องออกมาใช้พื้นที่ร่วมกันได้ครับ ทางด้านนี้จะทำเป็นพื้นที่นั่งอ่านหนังสือทำงานอะไรต่างๆ ไปก็ได้ ส่วนทางด้านนี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่นั่งเล่นเอกเขนกชมสวนที่เป็นสวนระเบียงอยู่ทางด้านนี้ครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกทุกคนเสมอครับ บ้านตัวอย่างเขาจัดให้ดู แต่บ้านจริงที่เป็นบ้านเราเองเราจะ create space ตรงนี้ตามใจเรายังไงก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของแต่ละบ้าน อาจจะทำ space ตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่นนอนเล่นกลิ้งเกือกเล่นกับน้องหมาน้องแมวก็ได้ครับ เพราะข้อดีสำหรับคนเลี้ยงสัตว์อย่างหนึ่งก็คือ เขามีระเบียงขนาดใหญ่ที่ใช้งานได้จริงอยู่บนพื้นที่ชั้น 2 ครับ ซึ่งระเบียงตรงนี้มันมีความน่าสนใจตรงที่ว่า เขาทำกระบะปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ไว้ด้านบนด้วย ซึ่งมีการเดินงานระบบอะไรต่างๆ ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดช่องแสงรับแดดลมและฝนธรรมชาติอย่างเต็มที่อยู่แล้ว ดังนั้นเราสามารถที่จะจัดสวนปลูกต้นไม้ได้จริงจังครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากของพื้นที่ระเบียงตรงนี้ก็คือ มันกลายเป็นพื้นที่ที่เขาเอาไว้เปิดช่องแสงขนาดใหญ่ ให้กับห้องนอนทั้งสองฝั่งครับ ดังนั้นห้องนอนแต่ละห้องสามารถที่จะเปิดหน้าต่าง เปิดม่านรับแสงได้จากทางด้านนี้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าคนที่เดินผ่านไปผ่านมาหน้าบ้าน เขาจะเห็นพื้นที่ภายในห้องนอนเราเลยครับ ส่วนห้องนอนด้านบนน่ะจะมีห้องนอนอยู่ 3 ห้องครับ ห้องแรกจะเป็นห้องที่อยู่ติดกับตรงระเบียงตรงนี้ ซึ่งเขาจะจัดออกมาเป็นห้องที่ใช้งานแบบ cozy cozy สบายๆหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ห้องนี้มันมีค่อนข้างเยอะครับ ตรงนี้เขาวางเตียง 5 ฟุตไว้ให้เราดู โดยจัดพื้นที่นั่งเล่นเล็ก ๆ เอาไว้ที่ข้างเตียงตรงนี้ได้ เวลาเราอยากจะนั่งอ่านหนังสือเพื่อให้ได้แสงธรรมชาติจากทางฝั่งระเบียง เราก็สามารถที่จะนั่งอ่านหนังสือตรงนี้ได้ครับ ส่วนปลายเตียงจะมีระยะมากพอที่เราจะใส่ทีวีติดผนังขนาดสัก 55 นิ้ว 60 นิ้วได้สบายๆ ตรงนี้สามารถที่จะบิ้วเป็นโต๊ะทำงานหรือโต๊ะใช้งานอเนกประสงค์ได้ครับ ส่วนทางฝั่งนี้ยังมี space เหลือมากพอที่ให้เราวางของจุกจิกได้ครับ ตัวห้องน้ำจะอยู่ทางฝั่งนี้ครับ ซึ่งพื้นที่หน้าห้องน้ำเขาก็จะบิ้วออกมาให้ดูเป็นตู้เต็มผนังที่เราสามารถจะแขวนเสื้อผ้าแล้วก็เก็บของได้เต็มที่เลยครับ เพราะระยะพื้นถึงฝ้าของบ้านหลังนี้มันอยู่ที่ 3 เมตรครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมี space แนวตั้งให้เราใช้งานได้มากกว่าปกตินิดหน่อยครับ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้ครับ เขาก็จะวางเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าของ American Standard ไว้ให้ ส่วนโถสุขภัณฑ์ของบ้านที่นี่ทุกหลังเนี่ยจะได้เป็นของ Inex ซึ่งเป็นสุขภัณฑ์ระดับพรีเมียมของญี่ปุ่นนะครับ ส่วน shower box จะอยู่ทางฝั่งนี้ แล้วเขาก็จะมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศ ซึ่งเราสามารถที่จะเปิดค้างไว้ได้ครับ เพราะมันไม่ตรงกับตำแหน่งของหน้าต่างของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันแน่นอนครับ ส่วนห้องนอนเล็กอีกห้องอ่ะผนังไม่ได้อยู่ติดกัน มันจะถูกกั้นด้วยโถงทางเดินบันไดชุดนี้ครับ แล้วตัวห้องเนี่ยก็จะแยกออกมาอยู่ทางฝั่งนี้เลย ซึ่งห้องนอนในบ้านตัวอย่างหลังนี้เขาไม่ได้จัดออกมาเป็นห้องนอนครับ แต่เขาจัดออกมาเป็น Entertainment Room เป็นพื้นที่ให้สมาชิกในบ้านเนี่ยมานอนดูทีวีดูซีรีส์ด้วยกันได้ยาวๆอยู่ในห้องนี้ครับ ถ้าสมาชิกในบ้านของเรามีแค่ 3-4 คนน่ะห้องนอนอีกห้องจะเอามาทำเป็น Entertainment Room แบบนี้ก็ยังได้ครับ แต่ส่วนถ้าเกิดว่าเราอยากจะจัดเป็นห้องนอนนะมันจัดได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันสามารถที่จะวางเตียงได้ ส่วนพื้นที่ทางด้านในตรงนี้เราก็สามารถที่จะวางตู้ติดผนังเป็นตู้เสื้อผ้าได้เต็มแนวอยู่แล้ว ส่วนห้องน้ำของเขาก็จะมีฟังก์ชันเหมือนกับห้องนอนเมื่อกี้ครับ เพียงแต่จัด layout แตกต่างกันไปเท่านั้นเองครับ ส่วนห้อง Master Bedroom จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยครับ ซึ่งผนังของห้องนี้จะไม่อยู่ติดกับใครเลยครับ เวลาเราเดินเข้ามาในห้องนี้เราจะรู้สึกว่าปริมาตรของห้องเนี่ยมันโอโถงขึ้น เพราะว่าพื้นถึงฝ้าของห้องนี้มันจะ 3.5 เมตรครับ จะสูงกว่าห้องอื่นๆอยู่ประมาณสัก 50 เซนครับ พอจัดออกมาแล้วเนี่ยมันก็เลยดูเป็นห้องที่มีปริมาตรที่มันใหญ่กว่าห้องปกติทั่วไป ตรงนี้เขาก็จะวางเป็นเตียง 6 ฟุตไว้ให้ พื้นที่ 2 ฝั่งก็เหลือมากพอที่เราจะวางโต๊ะหัวเตียงได้แยกกันครับ ส่วนปลายเตียงเขาจะวางเป็น sideboard แล้วก็เอาทีวีแขวนผนังไว้ครับ ส่วนทางฝั่งนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าครับ ซึ่งเขาจะแยก 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเก็บเสื้อผ้าเต็มผนังได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเก็บเสื้อผ้าได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็จะมีพื้นที่สำหรับวางโต๊ะแต่งตัวแต่งหน้าอีกชุดหนึ่งครับ ตรงกลางก็จะวางตัว island ไว้ให้เราเก็บพวก accessory ของใช้ของแต่งตัวของประดับได้ครับ ส่วนตัวห้องน้ำจะขยับมาอยู่ทางด้านนี้ครับ ซึ่งตัวห้องน้ำของเขาอ่ะจะวางอ่างล้างหน้าไว้ 1 ชิ้นนะครับ ไม่ได้เป็นอ่างล้างหน้า 2 ชิ้นแบบ His and Her ครับ แต่จะแลกมาพร้อมกับตัวเคาน์เตอร์ยาวสำหรับให้เราวางของจุกจิกหรือพวกเครื่องประดับอะไรต่างๆ บนชั้นวางของตรงนี้ได้ครับ อ่างอาบน้ำได้ของคริสติน่าซึ่งจะวางอยู่ติดกับส่วนของหน้าต่างครับ หน้าต่างตรงนี้ไม่ใช่หน้าต่างที่เปิดออกไปยังส่วนของหน้าบ้านนะครับ แต่จะเปิดออกไปตรงกับส่วนของสวนที่อยู่บนระเบียงชั้น 2 ครับ ส่วนสุขภัณฑ์เนี่ยจะได้เป็นระบบอัตโนมัติของ American Standard รวมถึงพื้นที่ shower box ซึ่งเขาไม่ได้ติดฉากกั้นอาบน้ำมาให้ดูครับ ทุกคนครับ ห้องนอน Master Bedroom ของบ้านหลังนี้มันได้พื้นถึงฝ้า 3.5 เมตร ได้ปริมาตรของห้องที่ใหญ่ก็จริง แต่ขนาดของห้องนอน Master Bedroom อ่ะมันไม่ได้ใหญ่โตเวอร์วังอลังการเมื่อเทียบกับห้องอื่นๆเลยครับ ซึ่งการที่เขาออกแบบแบบนี้เป็นความตั้งใจออกแบบเพื่อเกลี่ยพื้นที่ไปยังห้องนอนรองทั้งสองห้องที่อยู่ด้านบน ให้ได้มีพื้นที่มากพอที่เด็กๆเขาจะอยู่ไปได้ตั้งแต่เล็กๆ ไปจนถึงเขาโตเป็นวัยรุ่นครับ ทุกคนเวลาเราซื้อบ้านในโครงการสิ่งหนึ่งที่ผมบอกเสมอคือเราไม่ได้ซื้อแค่บ้านครับ แต่เราจะเป็นเจ้าของพื้นที่ส่วนกลางร่วมกันด้วย ดังนั้นพื้นที่ส่วนกลางเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากที่เราต้องเอามาพิจารณาในการซื้อแต่ละโครงการครับ โครงการนี้เขาให้พื้นที่ส่วนกลางมาเยอะครับ โดยจะมีพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ประมาณ 4 ไร่ ซึ่งเมื่อเทียบกับพื้นที่ดินทั้งหมดของโครงการที่มีประมาณ 25 ไร่ และบ้านของเพื่อนบ้านทั้งหมดที่มีอยู่ประมาณ 76 หลังแล้ว ถือว่าเขาให้พื้นที่ส่วนกลางสำหรับการใช้งานมาเยอะเลยครับ ส่วนของถนนเมนเนี่ยจะกว้าง 12 เมตรครับ ส่วนถนนรองเนี่ยจะกว้างประมาณ 9 เมตรนะครับ ส่วนพื้นที่ส่วนกลางของเขาหัวใจหลักก็จะเป็นคลับเฮาส์2ชั้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านตัวอย่างนี่แหละ และเขาจะมีสวนขนาดใหญ่ 2 จุดมาให้ลูกบ้านใช้งานครับ โดยสวนจุดแรกน่ะจะอยู่ติดกับส่วนของป้อมรปภ.อันนี้จะเหมาะกับการพาเด็กมาเดินเล่นครับ เพราะว่าเขาจะปลูกต้นไม้แล้วก็ทำเป็นพื้นที่เดินเล่นแทรกกับสนามหญ้า รวมถึงพวกเครื่องเล่นเด็กอะไรต่างๆ ก็อยู่บริเวณนี้ด้วยครับ ส่วนคลับเฮาส์ของเขาก็จะดีไซน์ออกมาให้ใช้งานแบบนี้ครับ ตัวคลับเฮาส์ของเขาเวลาเราเดินขึ้นมา เราจะมาเจอพื้นที่ที่เป็นลานอเนกประสงค์ตรงนี้ครับ ซึ่งตรงลานตรงนี้มันจะเชื่อมโยงกับพื้นที่2ฝั่งครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นตัวสระว่ายน้ำที่เป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้งนะครับ จะเป็นสระระบบเกลือมีความกว้างประมาณ 5.6 เมตร ความยาวประมาณ 22.7 เมตรครับ ส่วนสระที่อยู่ใกล้ตาตรงนี้จะเป็นสระเด็กนะครับ ที่เขาเอาสระเด็กไว้ตรงนี้เพื่อเวลาพ่อแม่ผู้ปกครองมาจะได้นั่งดูแลจากตรงนี้ได้ หรือถ้าเราอยากจะนั่งตากแอร์อ่านหนังสืออยู่ในพื้นที่เย็นๆ ก็สามารถที่จะมานั่งตรงห้อง co-living หรือ co-working space ตรงนี้ได้ครับ ส่วนห้องนิติก็จะอยู่ติดกันทางด้านนี้ครับ และเขาก็จะมีห้องน้ำห้องล็อกเกอร์ห้องอาบน้ำแยกชายหญิงไว้ให้อยู่ทางด้านนู้นครับ พื้นที่ชั้น2จะสงบขึ้นมาหน่อยครับ ซึ่งเขาก็จะทำออกมาเป็นห้องฟิตเนสครับ ซึ่งห้องฟิตเนสของเขาก็จะจัดออกมาเป็นห้องที่อยู่ภายในห้องแอร์นะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายให้เราใช้งานพร้อมกันได้ 10 คนสบายๆครับ ซึ่งตรงพื้นที่ของห้องฟิตเนสเนี่ยเขาจะทำเป็นระเบียงขนาดใหญ่อยู่ทางด้านนี้ ให้เรา take view ส่วนของตัวสระว่ายน้ำและก็สวนที่อยู่ภายในโครงการด้วยครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นพื้นที่ใต้ชายคานะครับทุกคน ถ้าเกิดเราอยากจะได้พื้นที่ใช้งานกลางแจ้ง ก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ rooftop ที่อยู่ทางด้านนู้น ส่วนปลายสุดทางด้านนู้นเขาจะทำเป็นสวนเล็กๆ แล้วก็จะมีบันไดวนแยกลงไปทางปลายสระอีกชุดหนึ่งด้วยครับ ตรงกลางสุดของตัวโครงการนะเขาจะทำเป็นสระน้ำครับ ซึ่งก็จะมีอยู่2สระแยกกันฝั่งซ้ายขวาครับ บริเวณพื้นที่ที่เป็นสระน้ำมันจะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ ให้ลูกบ้านมาเดินเล่นวิ่งออกกำลังกายได้ ส่วนตัวสระเองก็จะมีการบำบัดน้ำให้น้ำมันใส ปลูกพวกพืชน้ำพวกดอกบัวอะไรต่างๆ รวมถึงเขาจะทำเป็นทางเดินยื่นเข้าไปในบริเวณสระด้วย ซึ่งพื้นที่ลักษณะแบบนี้เราจะไม่ค่อยเห็นกันในหมู่บ้านทั่วๆไปครับ แต่ทุกคนเวลามาเดินดูสระตรงนี้ ก็จะต้องมองเห็นแนวสายไฟของการไฟฟ้า ซึ่งหลายคนที่คุ้นชินกับพื้นที่ในโซนนี้ก็จะเห็นจนชินตาอยู่แล้ว ตัวแนวสายไฟของการไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นแนวสายไฟเลียบคลองประปา ซึ่งโครงการในย่านนี้ที่เกาะอยู่กับถนนเลียบคลองประปา เกือบทุกโครงการก็จะมีแนวสายไฟแบบนี้เป็นปกติครับ แนวสายไฟนี้หลายคนก็ยังกังวลอยู่นะครับ ซึ่งผมจะขออธิบายแบบนี้ครับ ตัวสายไฟมันก็เหมือนกับท่อที่ลำเลียงเอาไฟฟ้าเข้าไปให้เราใช้ในบ้านครับ สายไฟที่เราเห็นก็อาจจะเป็นท่อที่ใหญ่หน่อย ส่วนสายไฟในบ้านเราก็จะเป็นท่อที่เล็กลงไป สิ่งที่เรากลัวหรือเรากังวลมันไม่ใช่ท่อครับ แต่เราจะกังวลตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ออกมาจากการไหลของไฟฟ้ามากกว่า ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว อุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเรารวมถึงสายไฟที่ฝังอยู่ในผนังในบ้านของเรา มันก็จะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพวกนี้ออกมาเป็นปกติเช่นกันครับ ซึ่งพอพูดแบบนี้ก็จะมีคนคิดว่าความเข้มข้นหรือความแรงมันแตกต่างกัน ซึ่งอันนี้ก็จริงนะครับ แต่ทางการไฟฟ้าเขาได้กำหนดระยะที่ปลอดภัยไว้ตามมาตรฐาน WHO อยู่แล้วครับ มันจะอยู่สูงจากพื้นไประดับ 30-60 เมตรเลย รวมถึงจะมีระยะห่างด้านซ้ายขวาออกไปอีกในระดับหลายสิบเมตรด้วย ซึ่งมันเพียงพอที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนที่อยู่ในบริเวณแนวสายไฟแบบนี้ครับ และถ้าเกิดว่าเรายังกังวลอยู่ ผมจะบอกแบบนี้ครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันมีอยู่รอบตัวเรา และเราสัมผัสมันตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าแสงก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ ดูโครงการกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมคิดยังไงกับตัวโครงการนี้นะครับ เริ่มจากทำเลก่อน ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับ ทำเลโซนนี้มันเป็นทำเลเฉพาะตัวครับ มันเหมาะกับคนที่ต้องการจะใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพตอนเหนือในย่านนี้จริงๆ ในย่านนี้ก็คือคนที่มองหาบ้านในย่านแจ้งวัฒนะครับ หรือสงประภา ต้องการที่จะเดินทางเข้าออกเมืองสะดวกไปในเส้นแจ้งวัฒนะหรือวิภาวดีครับคนที่เลือกโครงการนี้น่าจะต้องเป็นคนใช้รถนะครับ เพราะว่าการเลือกใช้รถสาธารณะหรือระบบรางเนี่ยยังไม่ได้สะดวกในตอนนี้ครับ ซึ่งสำหรับคนที่มีรถส่วนตัวก็จะเดินทางสะดวกครับ เพราะว่ามันมีทางเลือกให้เราเดินทางเยอะครับ เราจะวิ่งเข้าเมืองผ่านถนนเลียบคลองประปาก็ได้ หรือจะเลือกใช้เส้นสงประภาออกโลคอลโรดหรือวิภาวดีก็ได้ หรือจะใช้ทางด่วนก็ไปได้แทบทุกที่ในกรุงเทพครับ ซึ่งการที่ทำเลในย่านนี้มันเดินทางสะดวก มันก็เลยทำให้เกิดการพัฒนาที่อยู่อาศัยแนวราบ อย่างทาวน์โฮมหรือบ้านเดี่ยวในย่านนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ ในปัจจุบันบ้านทำเลนี้ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวราคาก็ขยับไปไกลระดับ 10 ล้านอัพกันหมดแล้วครับ พอมีโครงการเปิดมากขึ้น มีประชากรย้ายมาอยู่ทางฝั่งนี้มากขึ้น มันก็เริ่มมีความเจริญและความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นมากเป็นเงาตามตัวครับ อย่างเส้นสรงประภาเมื่อก่อนแทบจะไม่มีอะไรเลย ปัจจุบันเนี่ยมันเต็มไปด้วยคอนโดมิเนียม มันก็เลยเกิดพวกร้านค้าร้านอาหารบนเส้นสรงประภาให้เราไปพึ่งพาใช้งานเยอะ ใกล้ๆกันก็มีโรบินสันศรีสมานครับ หรือเราจะขับรถไป 10 นาทีตรงแจ้งวัฒนะ ก็มีโลตัส มีบิ๊กซี มีเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะให้ใช้ครับ ซึ่งทำเลตรงนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในทำเลที่เติบโตเร็วครับ ส่วนตัวโครงการเป็นโครงการปิดที่มีเพื่อนบ้านแค่ 76 หลังครับ แต่จุดสำคัญของการพัฒนาโครงการนี้คือการให้พื้นที่ส่วนกลางมาเยอะครับ ตัวโครงการจะมีสวนอยู่ 2 โซน ซึ่งถือว่าเป็นสวนขนาดใหญ่ เราใช้งานได้จริงจังอยู่แล้ว มีสระน้ำมีสระบัวใหญ่ๆ ซึ่งหาไม่ค่อยได้ในโครงการยุคใหม่ในปัจจุบัน รวมถึงตัวคลับเฮาส์ของเขาเองก็น่าจะจัดมาให้เพียงพอต่อการใช้งานได้เหลือเฟือสำหรับลูกบ้าน 76 คนครับ โครงการปิดที่มี Facility และมีระบบรักษาความปลอดภัยแบบนี้ มันน่าจะสร้างความอุ่นใจให้กับเราเวลาออกไปทำงานนอกบ้าน แล้วต้องทิ้งให้สมาชิกในครอบครัวเขาอยู่บ้านลำพังครับ ส่วนรูปแบบบ้านที่มีทั้ง 4 แบบเนี่ยอันนี้ผมแนะนำให้เรามาเดินดูด้วยตัวเอง เพื่อดูว่าขนาดและฟังก์ชันของบ้านที่เขาจัดมาแต่ละ type เนี่ยมันเพียงพอต่อสมาชิกในครอบครัวเราหรือเปล่าครับ เพราะว่าบ้านแต่ละแบบเนี่ยราคามันไม่ได้ฉีกกันมากครับ ส่วนหัวใจของการออกแบบบ้านแต่ละ type จะเหมือนกันครับ ก็คือมันมีความโมเดิร์นจ๋ามาก มันมีรายละเอียดในการสร้าง Privacy ให้แทบจะทุกจุดที่เราใช้งานจริงครับ แล้วก็ตัวบ้านจะเน้นความคุ้มค่าของพื้นที่การใช้งานครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมพาทุกคนมาดูในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดชมรายการ หรืออยากจะชมรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปกด subscribe ในช่อง YouTube Channel ของ Mr.Oe ได้ครับ หรือจะติดตามผ่าน Facebook Fanpage Mr.Oe ก็ได้เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ